โอ้ย <laughs> กระเป๋ามาแล้ว <laughs> กระเป๋ามาแล้ว
No.
ไม่มา มามามากับ อย่าพึ่งยังยังยัง มันมันมีคนตู้ไหมทุกคนเขย่าตู้นะ เขย่าตู้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะครับ ไหนอันนี้ไงตู้คีบตุ๊กตาอุ้ยมันจะหมดแล้วอ่ะเพื่อนๆ เหลือสี่อันเหรอ โอ้ย รู้สึกรู้สึกถึงอะไรครับถึงความเกลือไหมทุกคน เหลือสามอันเนี่ยโอ้อ่าเติมสองเท่ายังเหลืออยู่โอเคขออนุญาตเติมเงินแป๊บเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวดมนต์อ้อนวอนและขอให้กดปุ๊บได้เลยโชว์ความเป็นบิตคิงอันดับหนึ่ง ฮะ ใช้ skin บิตคิงมาแล้วซื้อสำเร็จมาแล้วครับโอ้ย <laughs> กระเป๋ามาแล้ว <laughs> กระเป๋ามาแล้ว
No.
ไม่มา มามามากับ อย่าพึ่งยังยังยัง มันมันมีคนตู้ไหมทุกคนเขย่าตู้นะ เขย่าตู้มาครับ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วอ่ะทุกคน ผมไม่ได้ฝันไป โอ้เป็นแทนฐาน ล้างตู้ป่ะทุกคน สองชิ้นน่ะสองชิ้นน่ะ มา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  มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะมาอุ้ยมาแล้วมาแล้วตกใจ เฮ้ยผมว่ามันจะต้องเป็นไอ้ลูกสุดท้ายแน่เลย <laughs> ล้างตู้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเพชรไม่พอทุกคน ผมใครจะไปรู้แบบแป๊บผมไปต้องไปไปแอดอีกแล้วไปแอดอีกแล้วมาแล้วครับมันต้องถอนมันต้องถอนอีกเจ็ดร้อยหวัดดีครับเจ็ดร้อย โอ้โหหวัดดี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 โอ้โหลูกสุดท้าย นี่แหละ การที่เราได้รับกระเป๋าจักรพรรดิเด็ก ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่าจักรพรรดิเด็กโอ้โหมารีวิวกระเป๋าจักรพรรดิเด็กกันว้าวว้าวเป็นกระเป๋าที่ราคาถูกมากเลยโอ้ยสะพายไปโรงเรียนก็ได้ ที่ไหนเราอยู่ในเกม โอ้โหนี่ผมเตรียมไว้พร้อมแล้ว เอาละครับทีนี้เราก็จะเพิ่มขึ้นไปแล้วนะความรุนแรงของกระเป๋าเนี่ยมันบวกอะไรครับทำไมผมถึงเลือกมันเอามา ใช้นะครับเพราะว่าผมวางแผนไว้ว่า โปรดอสเนี่ยผมไม่ได้เอาอุปกรณ์มันมานะครับแล้วก็ยากมากที่ผมจะปั้นได้นะครับเนื่องจากผมจะไม่เติมเงินเพิ่มแล้วนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องบอกไว้เลยนะว่าผมจะใช้จักรพรรดิเด็กเนี่ยเป็น ตัวที่เพิ่มสถานะกระหน่ำแล้วก็ความแรงในการบดขยี้เนี่ยเพิ่มเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันขยี้แรงๆเลยครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะทำ damage ของ Beast King แล้วก็ตัวยุงแดงของผมเนี่ยให้สูงขึ้น เพราะงั้นตรงนี้เป็นแผนระยะยาวของผม เพราะงั้นจักรพรรดิเด็กจะอยู่ในทีมผมตลอดไป มั้งใช่ประมาณนั้นแหละ ก็ว่างั้นแหละ ผมก็เลยยอมลงทุนนะครับ อัพเป็นสามดาวคึบโอ้โหพูดเหตุผลนานาต่างๆนานาแล้วก็อัพเป็นสามดาวในที่สุด นี่ครับก็เป็นสามดาวเรียบร้อย โอ้โห นี่ครับ แล้วก็ถ้ามันอัพเป็นห้าดาวม่วงเนี่ย มันจะทำให้กระหน่ำสูงขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆ ตอนนี้เท่าไหร่เอ่ย ตอนนี้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอัพเป็นห้าดาวม่วงเนี่ย มันจะขึ้นเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว้าว ว้าว สุดยอด ก็คือความสามารถของมันเนี่ย พอมันยืนใช่ไหม มันจะทำให้ หน้ากากหวานติดกระหน่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บิดเคงติดกระหน่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวข้างหน้ามันเนี่ยติดกระหน่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็เลยเอามาใช้ ถ้าเทียบกับตัวอื่นอย่างเช่นคอเกียโรเนี่ย มันทำเท่าไหร่นะ ของคอเกียโรอ่ะ อ่า ของคอเกียโรมันทำกระหน่ำ กระหน่ำเท่าไหร่เอ่ย กระหน่ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นเนี่ย damage เปิดมันจะเบานะครับ เพราะงั้นมันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ตัวจักรพรรดิเด็กเนี่ยมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมก็คิดว่า เอ้ย เดี๋ยวมาลองใช้เซต combo เนี่ยมันจะโหดขนาดไหน อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เนาะ อี พี หน้าละกันละครับ ถ้าชอบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเนาะ
สำหรับใครที่อยากเป็นสมาชิกนะครับ เพื่อนๆสามารถกดจอยนะครับ ตรงด้านล่างได้เลยนะครับ ข้างๆปุ่ม Subscribe นะครับ จะมีปุ่มจอย
คลิปอธิบายรายละเอียดสมาชิกอยู่ด้านบนนะครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ